สวัสดีครับ พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้ พาน้องโพเงินเข้าบ้านแต่เมื่อวานนะครับ เพราะว่าไปงานวันเกิด พี่ขุนเงินกับ น้องขุนทองนะครับ แต่เราไม่ได้ถ่าย นะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม เดินทางไปร่วม งานวันเกิดพี่ขุน กับน้องขุนทองนะครับ ดูครับผม วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามดีนะครับผม น้องโพเงิน โอ้ร้องแต่เช้าเลยนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆตอนเช้าเลยนะครับผม เย็นมากเลยนะครับ อยู่ที่ บ้านของน้องโพเงินนะครับผม เดินหาอะไรไม่รู้นะครับผม ตอนเช้านี้มักจะเดินนะครับผม เมื่อคืนน้องโพเงินก็ขาดนะครับผม ขาดไปแต่ไม่ไปไม่ไกลนะครับผม ไปที่หน้าบ้านตัวเองนะครับผม หน้าบ้านของ พวนเอกเองนะครับผม ก็ไปยืนกิน กล้วยกิน ข้าวที่อยู่หน้าบ้านแต่ควรไม่อยู่นะครับผม หลานโทรมาบอกว่าน้องโพเงินขาดครับผม โอ้ไม่รู้เป็นอะไรครับผม ปีหนึ่งแล้วครับที่น้องโพเงิน ขาดครับผม ไม่ได้ขาดก็ เมื่อคืนตัวยูหลุดนะครับผม หลานมา เอาไปผูกนะครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนค่ำตอน1 ทุ่มควรไม่ได้อยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไรนะครับ สงสัยไปเจอเพื่อนเยอะนะครับผม ได้ยินหลานว่าร้องตอนหัวค่ำนะครับผม ก็ไม่ทำอะไรนะครับผมไปยืนหน้าประตูสงสัย แต่ก่อนน้องพวงเงินขาดไปนี้ ก็ไปเคาะประตูบ้านเพื่อนบ้านนะครับผม ก็เคยให้โชคแล้วนะครับผม แต่วันนี้ขาดมาบ้านตัวเองนะครับผม บ้านของน้องพวงเงินเองนะครับผม ดูกับพิธีเส้นหนังประกำช้างก่อนที่ เราจะเดินทางไป
มาญาบุญญาบุญ
ดูครับเส้น หนังประกำช้างนะครับผม
มากินเฉลี่ยเอ้ยหลานต่างออกหาเงินหาทองให้ดีมีแห้ง
จะได้ครับขยายมีไปหาน้ำหมานรถล่ากันเลยสร้างกันเลย
หาใหญ่พาดหาย ขอให้แพ้
ให้มันให้ร่ำให้รวย สิบบ้านซาหาบ้านลือ
เด้อแบบ
ดูครับผม
ลูกหลานสิออกหาเงินไหน
เรื่อยไปละมันนี่
พิธีกรรมทาง
อันนี้
ชาวช้างนะครับผม
เอาน้ำมันเย็น
ก็จะหยอดเหล้า คง
เอาหมูถือ
บ่จับคือบ่ได้ทีมบ่เสมอ
เปิดได้บ่ได้เปิดได้บ่นั่นบ่ตีบ่ได้ยึดตีน้ำ
อ้าว
เอาหยอดใส่
นะครับผมก็เป็น
ล้างมือล้างตีนกันดีกว่าคือ
นี่หยอดใส่นี่เด้อ
ก่อนที่
น้ำนี่
เราจะเดินทางไปต้อง
ล้างมือล้าง
เซ่น ไหว้ ครูบาประกำก่อนนะครับผม
ไอ้ตัวมากินเลยอะไรก็อุดมสมบูรณ์บอกสวัสดี
สวัสดิ์เวยพ่อใหญ่บ่
กันไงที่ก็มากินอะไรให้กินข้าวเป็ดกัน
ไฟใส่ไฟใส่
นี่เด้นี่เด้
ไฟ
เอาไปกินไปมาไว้จุดธูปจุดเทียนเนี่ย โอ้ย ลำมันรวย มาค่ะ
รถไม่ได้บัดนี้แม่นได้เงินมันมา
ดีมีแห้ง แม่ไปกับเจ้าให้ว่าจะบาตามาวันลือเอา มาหยอดน้ำมาสิมา
สาสั่งสลายเจ้า
เออสิ
ลูกเจ้าคนนั่งเดินทางสลาย
ดูครับ ก็มีคนแก่คนเฒ่านะครับผมในหมู่บ้านมาร่วมพิธี
เจ้าขยับมาจังถึงไหน
เซ่นหนังประกำนะครับผม
ไปบ้านไหนเขาบ้านไหนแต่ไหนเงินช่างไหนมาเท่มาให้เขามือเขาถึงมือเจ้าคนนิยมคนชอบ
เป็นคนเรียกคนเราเนี่ยไง
มาหยอดได้มาหยอดคน
เบียร์ หัวเนาะหยอดเบียร์
แต่คือจะสร้างเจ้าช้างครับแม่นั่งก็นี่เจ้ากรรมนายเวรอยู่หมู่กระไรให้ปลอดภัย ลูกเจ้าเดินทางไปหาเงินหาทอง สร้างแต่ได้มันก็ไปหาได้ว่าง่าย ไปก็ไหนแต่ไหนให้คุ้มครอง
ไม่น้อย เอาเจ้าหยอด
ดูครับ
บ่
เออเนี่ยมันก็ได้ จะเอาพวกมันเด้อ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งหา
มีแก้วบ่ เดี๋ยวขอยหยอดน้ำส้มก่อน
ดูครับ น้องโพเงินก็อยู่ข้างๆหลังนะครับผมก็จะได้ มีโชคมีลาภนะครับในวันนี้นะครับผมก่อนที่เราจะเดินทางไป ก่อนที่เราจะเดินทางไปทำมาหากิน
นี่เด้แก้วเสี้ยว
นะครับผม ไปทำ หน้าที่ของน้องโพเงินนะครับผม
หาทองให้เขาเดินทางปลอดภัย หาได้หาเพื่อนหาเงิน ไปไว้
เจ้าแล้วสิบ่มีหมู่สิบได้ร้อยได้พันได้หมื่นได้แสนได้ล้าน ขอให้โชคให้หมานนำ
ไปใส่คน
มาแล้วมาตั้งแต่ นั่นนั่นแหละเพราะว่า
สถานผู้บ้าน
ไปขึ้นศาลหมู่บ้านเขาว่า
เจ้ากรรมนายเวรเอิ้นเบิดคือดอก
รายงานตัวหมู่บ้าน
โอ้ดูครับ 2-3 วันแล้วนะครับ ที่น้องโพเงินยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่า พี่น้องก็ ลงอบตนะครับผมก็ให้หลานไป เอาช้างแต่ถ่ายมาก็ เป็นรูปตั้งนะครับควรเลยไม่ได้ลงนะครับผมก็2 วันแล้วนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่มารับ ชมในคลิปน้องโพเงินนะครับผม กราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม ดูครับโอ้วันนี้น้ำตาไหลนะครับผม สงสัยเมื่อคืนขาดไปกินข้าว โอ้ขาดไปกินข้าวควรนะครับผม กินทั้งกล่องด้วยนะครับผมกล่องก็พังนะครับ น้องโพเงินมันเมื่อคืนนะครับโอ้โห นานๆนานๆน้องโพเงินว่านานๆได้หลุด ก็ขอเที่ยวรอบหมู่บ้านแต่ไม่ไปไกลนะครับผมอยู่ที่บ้านตัวเองเลยนะครับ ก็จะเดิน ได้ยินว่าหลานว่าเดินรอบบ้านด้วยนะครับผม แต่ก่อนน้องโพเงินก็ ขาดไปนะครับ ก็ให้โชคเพื่อนบ้านนะครับผม โอ้วันนี้น้องโพเงินจะให้โชคไหมเนาะให้โชคพ่อด้วยนะ ให้โชคพ่อด้วยวันนี้ ปกติ ก็ไม่หลุดนะครับผม แต่ เมื่อคืนนี้ควรไม่อยู่โอ้โหไม่มีใครอยู่ด้วยนะครับ ก็มีแต่หลานสาวกับหลานชายนะครับผม นี่ว่าน้องโพเงิน ไม่ใช่เป็นช้างที่ดุร้ายนะครับผมเป็นช้าง ก็เชื่องอยู่นะครับผมน้องโพเงิน ดูน้องโพเงินเดินหาอะไรนะครับผม เดินหาอะไรไม่รู้นะครับผม วันนี้ก็ได้เส้นหนังประกำแล้วนะครับผม ก็ขอให้น้องโพเงินจงมีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับ สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาเด้อน้องโพเงินเลย ไปทางไหนก็ให้คน รัก คนนิยมชมชอบนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกด subscribe ให้น้องโพเงินด้วยนะครับ ก็รอดูในคลิปหน้านะครับผม ว่าน้องโพเงินจะ ทำกิจกรรมอะไรนะครับให้ ดูนะครับผม สวัสดีครับ ก่อนเร็วครับ ครับ โพธิ์เงินครับก่อน ครับนี่ ครับ ครับ โอ้ ไปบ่ายแล้วนะครับผม ท้ายคลิปนี้ก็กราบคำว่ากราบพระคุณครับ